อีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เรามักเจอนะครับก็คือว่า ตรง numbering เนี่ย ของการระบุเลขหน้านะครับ page numbering เนี่ยมันมีตัวเลือกที่ไม่เยอะนะครับ ตัวพยัญชนะมันไม่เยอะ แต่บางทีเราต้องการใช้พยัญชนะภาษาไทย ทีนี้ ก็สำหรับถ้าเกิดว่า ส่วนที่เราต้องการเลขหน้าที่เป็นพยัญชนะแต่ไม่เยอะมาก เนี่ยก็มีเทคนิคนะเป็นต้องใช้เชิงเทคนิคเพราะว่าตัว โปรแกรมเพจเองมันก็ไม่ได้ มี เครื่องมือที่เยอะเท่ากับ Microsoft Word นะฮะ ทีนี้ไปดูวิธีการนะครับก็กรณีที่เราจะทำ รายงานแล้วก็ต้องการให้หน้าส่วนต้นมันเป็นกขคงไม่ใช่เลข 1 2 3 นะฮะ ที่ผมพอนึกออกตอนนี้นะก็คือเราจะต้อง section break หน้าให้ พูดง่ายๆคือแยกให้มันไม่ต่อเนื่อง สามารถที่จะคือเราต้องเซตไม่ให้มันต่อเนื่องนั่นเองนะฮะ ทำยังไงนะครับวิธีการนะครับก็เปิด page thumbnail ขึ้นมาเพื่อให้เห็นเอกสารทั้งหมดแล้วก็กด นะครับ เลือกหน้าตั้งแต่หน้าปก หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 นะครับทำการ section break ออกมานะ มีกี่หน้าที่เราต้องการใส่เลขหน้าเป็นกขคงก็ section break ให้หมดนะครับ แนะนำให้กดเวลาจะ section break แนะนำให้กด สัมผัสหน้าเอกสาร บรรทัดล่างของหน้านั้นๆนะฮะ จุดสังเกตนะครับว่าเรา section break ครบแล้วก็คือสัมผัสไปตรงเพจ thumbnail นะครับจะเห็นว่าขอบสีส้มๆมันจะแยกกันหมดแล้วนะฮะ หน้ามันอิสระต่อกันแล้วนะครับ ทีนี้ หน้าแรกที่เป็นปกเราไม่ต้องใส่อะไร ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่ม เดี๋ยวต้องตั้งค่าก่อนนะครับ พอเรา section break เสร็จปุ๊บเราต้องตั้งค่าความไม่ต่อเนื่องของมันก่อนนะครับ โดยไปที่ more นะครับ page setup นะครับ document setup แล้วก็ไปที่ section ทีนี้ก็ติ๊ก match previous section ออกนะครับ ทำทุก section เลยนะที่เราเบรกออกมาเมื่อกี้นะ ทำให้หมดเลยนะครับ เพื่อให้เอกสารมันจะไม่ต่อเนื่องกันนะ เราก็ต้องไปทำเหมือนเดิมนะครับ นะ ทีนี้เราจะ ทำให้แผ่นที่2มันเป็น เลขกอไก่นะเป็นระบุเป็นหน้ากอไก่ แล้วก็ ไปที่ more option นะครับ ทีนี้เราไม่ต้องใส่ page number แล้ว ก็ให้เราพิมพ์พยัญชนะลงไปได้เลย นะ คือมันด้วยความที่มันไม่ได้ ง่ายเหมือน Word นะครับ มันก็จะซับซ้อนยุ่งยากนิดนึงนะ แผ่นที่ 3 ให้มันเป็นขอไข่ก็เหมือนเดิม เราก็ไปที่ more option ก็ใส่พยัญชนะขอไข่เป็น text นะให้มันเป็น text นะ ใส่มันเป็น text ส่วนตัวนี้ถ้าอยากจะปรับขนาดปรับฟอนต์ก็ไปที่แปรงทาสีเหมือนปกติเลยนะครับ ทีนี้โอเคนะปกคำนำสารบัญมันเป็นหน้ากอไก่ขอไข่แล้ว ทีนี้ในส่วนเนื้อหาที่จะเป็นตัวเลขอ่ะ เราก็ตั้งใส่เลขหน้าปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น add page number ไปนะครับ ทีนี้ ไปดูว่าเราลืมตั้ง ซ่อนหน้าแรก ไว้หรือเปล่านะครับนะก็ติ๊กออกนะครับ เพราะเราไม่ต้องการซ่อนหน้าแรกเนาะทีนี้ก็ให้เริ่มจากหน้าที่เท่าไหร่ หน้าปกเป็น 1คำนำ2 3 4 ให้เริ่มจากหน้าที่ 4 ก็ตั้งได้เลยนะครับ ทีนี้ก็จะได้และ ก็ประมาณนี้เป็นเชิงเทคนิคนะครับ ก็ยุ่งยากหน่อย แต่ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ